สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า เบิ่งจ้าเบิ่ง ชาวไร่ชาวนาอยู่นี่ เพิ่นหว่านข้าวอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ตาสะออนสะออนจ้ะ เพิ่นเฮ็ดอีกแล้ว เพิ่นได้ปีละสามสี่เทื่อจ้ะ สี่ห้าเทื่อ พุ้นน่ะ สวนเจ๊งเพ็งเขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อีแหล่น้อย วันอาทิตย์อีแหล่น้อยไปตลาดอีกแล้วจ้า ตื่นตั้งแต่ตี 4 สิไปรอบตี 5 ก็บ่ทันรถ มาแต่นอนเนาะจ้ะเนาะ เมื่อยเนาะจ้ะเนาะ ทำงานแต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่แหละจ้ะ บรรยากาศบ้านๆ ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มันก็คือบ้านเฮาแหละจ้ะ ต้นไม้ก็ขึ้นพึบ ไถฮุดไฮ่ฮุดนาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะหม่องนี้เนาะ ตาสะออนแท้เนาะ นี่ เพิ่นสงสัยเพิ่นสิเฮ็ด สร้างบ้านในที่นาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นปลูก มีบักพร้าวน้ำหอมกำลังเป็นลูกอยู่พี่น้องจ้ะ ตาสะออนสะออน โอ้ย อีแหล่น้อยอยากมีจั่งซี้เด้ อยากมีโมเมนต์ไร่กลางทุ่งนาคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บ้านกลางทุ่งนาจ้ะ บ่แม่นไร่กลางทุ่งนา อีแหล่น้อยเว้าผิด นี่แหละจ้ะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง ไฮ่นาก็สวนเจ๊งเพ็งอยู่พี่น้องจ้ะ บ้านเพิ่นก็อยู่กลางทุ่งนาจ้ะ มีฮอดร้านคงร้านค้า แต่ว่าทางหลังบ้านมันเป็นทุ่งนาจ้ะพี่น้องจ้ะ